สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมนกแก้วบ้านเพื่อนค่ะพอดีมีเพื่อนชาวเยอรมันเขาจะเลี้ยงนกแก้วเป็นคู่คู่ไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็จะออกไข่แล้วเขาก็จะเพาะพันุขายค่ะมาติดตามรับชมกันในคลิปเลยค่ะฮัลโหลฮัลโหลซ อันนี้เป็นนก,นกบ้านเพื่อนนะคะทุกคนพอดีเพื่อนเขาเลี้ยงนกไว้เยอะเขาเลี้ยงแล้วเขาก็เพาะพันธุ์ขายนะคะเขาจะเลี้ยงตั้งแต่เป็นคู่แบบนี้แล้วก็เขาก็จะออกไข่แล้วเขาก็จะเลี้ยงลูกมันเพาะลูกมันขายนะคะสวยมากเลยน่ารักอิงค่ามีหัวมีขนแบบนี้เนาะเพื่อนเขาก็อธิบายให้ฟังว่า ตะกี้เนาะว่า,าวเขาก็ออกไข่หลายไปนะคะน่ารักค่ะนี่เขาเลี้ยงเองนะเดี๋ยวจะให้ดู Das ist schnell nicht krass, das ist ja was. Hier wird auch wieder so drei Stück. Zwei und uh -huh. Das ist ein weible, drin. Zwei Ah, das ist So schön. Ja. Kein, uh -huh. Keine Der Vogel ist schön. Der schönste Kacadou. Hi, oh, uh how -huh.

คลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมพาเพื่อนๆมาชมเจ้านกแก้วนะคะเจ้านกปลากระกายสีสวยน่ารักก็อยากให้ทุกคนมาติดตามรับชมต่อในคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นนกแก้วพันอะไรสีอะไรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ